สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาทำเหรียญโปรยทานนะคะ ลายดอกกุหลาบนะคะ ค่ะ ลายดอกกุหลาบในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นลายโลลิตานะคะ ค่ะ อันนี้จะเป็น ริบบิ้นแก้วนะคะ หรือริบบิ้นกากเพชรนะคะ ถ้าใช้ริบบิ้นกากเพชรก็จะเพิ่มความสวยงามขึ้นนะคะ สีชมพูเห็นไหมคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ ค่ะ เพื่อให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะ วันนี้นะคะจะขอใช้ริบบิ้นนะคะ ต่างสีกันเพื่อที่ว่าเราจะได้เห็นความแตกต่างนะคะ ว่าเราจะสอดริบบิ้นไปทางช่องทางไหนบ้างอะค่ะ ค่ะ โดยที่เราจะตัดริบบิ้นนะคะ ขนาดนะคะ ยาวทั้งหมดนะคะ 60 เซนติเมตรนะคะ พอเราตัดริบบิ้นแล้วเราจะตัดมุมเขาสักเล็กน้อยนะคะ เพื่อที่ว่า เดี๋ยวเราจะใช้มุมตรงนี้ค่ะ เป็นตัวสอดนะคะ ค่ะ ตัดไปเล็กน้อยนะคะ ค่ะ ทั้งสองด้านเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ถ้าเป็นริบบิ้นกากเพชรนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ในตัวอย่างนี้นะคะ จะมีสีแดงกับสีชมพูนะคะ เป็นริบบิ้นกากเพชร ซึ่งถ้าเป็นริบบิ้นกากเพชรเนี่ยนะคะ เราจะเอาตัวกากเพชรเนี่ย คือไว้ด้านใน ก็คือริบบิ้นเนี่ยเขาไม่ได้มีกากเพชรทั้งสองด้าน นะคะ เขาจะเป็นด้านหนึ่งเนี่ยเขาจะเป็นกากเพชร อีกด้านหนึ่งเนี่ยเขาจะเป็นลักษณะมันๆลื่นๆแบบนี้ ทีนี้ถ้าเกิดเราพับนะคะ เริ่มแรกเราจะใช้เนี่ย เวลาเราพับครึ่งนะคะ เราจะใช้ริบบิ้นที่เป็นกากเพชรเนี่ยไว้ด้านในนะคะ ทีนี้เราจะพับลักษณะนะคะ เราจะพับ เกือบครึ่งแต่ไม่ถึงนะคะ เดี๋ยวจะดูนะ เราจะพับ ให้เขา เหลื่อมกันสักเล็กน้อย ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ให้เขาเหลื่อมกันสักเล็กน้อย ค่ะ แล้วก็กรีด นิดนึงนะคะ ทีนี้ เวลาเราทำนะคะ เราจะเอาตัวที่มีความยาวมากกว่าเนี่ยไว้ด้านบน นะคะ ขอเริ่มกันที่ ตัวแรกเป็นสีเหลืองนะคะ ตรงนี้จะยาวกว่าไว้ด้านบน สีเหลือง ตามมาด้วย สีแดงนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ตัวที่เขายาวกว่าไว้ด้านบน ซ้อนกันแบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ ต่อมาขอใช้สีขาวนะคะ ซ้อนไปแบบนี้ ค่ะ สุดท้ายหางเขาจะไปทางด้านนี้นะคะ หางเขาจะ สลับด้านกัน ไปสี่ทิศเลย เห็นไหมเอ่ย สุดท้ายนะคะ สีชมพูค่ะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆบางคนยังไม่ถนัดนะคะ จะตัดริบบิ้นเท่ากันก็ได้ค่ะ แต่ว่าเพิ่มขนาดไปเป็น ที่ 65 เซนติเมตรนะคะ ก็คือ แล้วก็พับเขาครึ่งหนึ่งเท่ากันไปเลยนะคะ เดี๋ยวสีชมพูนะคะ สอดเขาเข้ามาอย่างนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาสีขาวเนี่ยนะคะ สอดไปที่สีชมพูอีกรอบนึง แบบนี้ เขาก็จะสานกัน เป็นลักษณะสี่ทิศอย่างนี้นะคะ ทีนี้ถ้าเพื่อนๆมีเหรียญนะคะ เหรียญบาท เราก็ใส่เหรียญบาทไว้ตรงนี้เลยค่ะ แต่นี่เราจะไม่ได้ใส่เหรียญบาทให้ดูนะคะ ซึ่งแบบนี้จริงๆแล้วคือสามารถใส่เหรียญบาททีหลังได้นะคะ ใส่ทีหลังได้อะ เริ่มนะคะ ต่อมานะคะ เมื่อเราใส่เหรียญบาทไว้ตรงนี้ละ เราก็จะใช้สีขาวพับลงมาค่ะ นะคะ เรากดตรงนี้นิดนึง เพื่อให้เขา ล็อกอยู่ นะคะ แล้วก็สีแดงนะคะ พับไปทางด้านนี้ ตามด้วยสีเหลืองค่ะ เอาเส้นเดียวนะคะ เขาจะมี2เส้นคู่เนาะ เราเอาเส้นเดียว นะคะ แล้วกดไปนิดนึง กดเพื่อให้เขาอยู่ ต่อมาสุดท้ายสีชมพูค่ะ สีชมพูเราจะสอดใต้ ข้างล่างสีขาวตรงนี้ แล้วก็ดึงค่ะ ได้อย่างนี้แล้วเนาะ จากนั้นนะคะ เราจะพลิกกลับด้านค่ะ พลิกเขากลับด้านทางนี้ นี่นะคะ พลิกกลับด้าน ทีนี้ เหมือนเดิมค่ะ เส้นสีขาวนะคะ พับลงมาค่ะ สอดไปที่เส้นสีชมพูตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึง กดนิดนึง ต่อมาค่ะ เส้นสีชมพูนี่ค่ะ สอดไปที่เส้นสีเหลือง แล้วก็ดึง กดสักเล็กน้อย ต่อมาเส้นสีเหลืองค่ะ สอดไปที่เส้นสีแดง สุดท้ายเส้นสีแดงนี่นะคะ สอดมาใต้เส้นสีขาวนะคะ เส้นสีแดงนี่จะมองเห็นคล้ายๆเหมือนสีส้มนะคะ ต่อมาค่ะ เราจะพลิกเขากลับมาอีกทางหนึ่งนะคะ พลิกอีกรอบนะคะ เป็นการพลิกครั้งที่2เราจะเริ่มเส้นไหนก่อนก็ได้นะ เช่น ขอเริ่มเส้นสีขาวก่อนละกัน เส้นสีขาวนะคะเรามาดูเนาะ ลักษณะนะคะ อาจจะมองยากหน่อย เราจะเริ่มตรงนี้ก่อนค่ะ นี่กลีบนี้ เห็นไหมที่ กลีบนี้ ก็คือเป็นการ เส้นสีขาวเป็นเส้นคู่ใช่ไหม เราเอาเส้นแรกหนึ่งเส้น ให้เขา หักไปข้างหลังแบบนี้นะคะ แล้วเอามือนี้ประคองไว้สักเล็กน้อย จากนั้น เราจะ วกเขากลับมาอย่างนี้ค่ะ เพื่อที่เดี๋ยวเราจะสอดไปใต้นี้ แบบนี้นะ สอดไปใต้นี้ นี่ ใต้ตรงนี้นะคะ นี่ ดูนะคะ เราอันนี้เราจะใช้มือประคองสักเล็กน้อยอย่างนี้นะคะ แล้วก็เราก็จะสอด ไปแบบนี้ แล้วก็ดึง แล้วเราก็ จัดทรงให้เขาสวยๆนะคะ ประมาณนี้ อย่างนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ เส้นสีขาว เส้นที่2ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ พลิกไปข้างหลังนะคะ วกมาอย่างนี้นะคะ เพื่อที่จะสอดไปที่เดิมค่ะ ใต้นี้ ใต้นี้นะคะ ก็จะใส่ แต่ที่นี่เวลาเขาเส้นที่2นะคะ เวลาเขาออกมาเนี่ย หางเนี่ยเขาจะอยู่ข้างใต้ตรงนี้ เราก็ดึงข้างใต้ตรงนี้มา อย่าลืมนะมือเรายังประคองตรงนี้อยู่นะ เราก็จัดให้มันสวยๆ ก็จะเป็น2กลีบที่ซ้อนกันแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ เหมือนเดิม ทำแบบนี้ ในเส้นสีแดงนะคะ วนไปข้างหลัง เอามือประคอง โฟลต มันมาข้างหน้าตรงนี้ พันมันมาข้างหน้าตรงนี้ แล้วก็สอด ไปใต้นี้ เส้นนี้เขาจะบางนิดนึงนะคะ เวลา สอดเข้าไปเนี่ย มันอาจจะไม่ค่อยไป ริบบิ้นกากเพชรเนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะมาเลยเส้นที่2เราสอดไปเหมือนเดิมนะคะ ใต้นี้ แล้วเขาก็จะมา ออกมาข้างใต้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึง มือยังประคองตรงนี้อยู่นะ จัดทรงให้เรียบร้อยให้สวย นี่นะคะ ต่อมาเส้นสีเหลืองค่ะ พลิกไปข้างหลัง พลิกมาข้างหน้า แล้วเราก็จะสอด ไปอย่างนี้ แล้วก็ดึงขึ้นมานะคะ เหมือนกันเส้นที่2ถ้าเพื่อนๆคนไหนตามไม่ทันนะคะ สามารถปรับให้มันสโลว์ได้นะคะ เพื่อที่จะได้ตามทัน นี่นะคะ เราได้3เส้นแล้วเนาะ ต่อมาเหลือเส้นสีชมพูค่ะ ทีนี้เส้นสีขาวเนี่ยเขาจะบังเส้นสีชมพูไว้แล้วก็ พับเข้ามาอยู่ฝั่งนี้นะคะ เป็นเส้นสีชมพูเนาะ วกไปข้างหลัง พันมาข้างหน้า แล้วก็สอด เห็นไหมคะ อันนี้ใช้สีริบบิ้นต่างกันเพื่อให้ที่ว่าเพื่อนๆจะได้เห็นได้ชัดเจนว่ามันสอดกันยังไงนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดใช้สีเดียวกันมันจะมีความงงมากเลยว่า เอ้ย ฉันสอดถูก ช่องหรือเปล่า ประมาณนี้ค่ะ ก็อันนี้เดี๋ยวพันอย่างนี้ต่อนะคะ สอดไปใต้นี้ เขาจะมาโผล่ข้างใต้นี้ แล้วก็ดึง มือเราก็พยายามประคองเหมือนเดิมนะคะ ก็คือเราจะไม่กดให้เขาบี้นะคะ เราจะทำให้เขาหลวมๆแบบนี้นะคะ ค่ะ เพื่อนๆก็จะได้กลีบ ที่อยู่วงนอกนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราจะมาทำกลีบที่อยู่ด้านในกันนะคะ เราจะจับเขารวมกันนะคะ จับรวมกันนะคะ จับรวมกัน จับรวมกันอย่างนี้นะคะ เห็นไหม แล้วทีนี้ เราจะประคองเขาสักเล็กน้อยนะคะ เราจะพันนะคะ พยายามใช้มือด้านซ้าย เราก็ พยายามจับฐานประคองแล้วก็พันไป มือด้านขวาเราก็จับ ตรงนี้ค่ะ จับเขามัดรวมก็ได้ ปลายนี่เนาะ ตรงเนี้ย มัดรวมนี้ก็ได้นะคะ เนี่ย จับอย่างนี้เนาะ ประมาณนี้นะ ทีนี้เราจะเห็นว่า เห็นไหม เรา ในภาพนี้เนาะ เราจะเห็นว่าสีขาวเนี่ย เขาเป็นตัวนำละกันอะ เขาเป็นตัวนำ เราจะพันจน ตรงนี้คือสีขาวนะ เราจะพันจนมาถึง ตัวเขาเองสีขาวด้วยกัน ตรงนี้นะคะ แล้วเราจะเอาเส้นแรกตรงเนี้ยที่อยู่ของสีขาวเนี่ย เส้นแรกที่สีขาวนี้เราจะทำนี้นะคะ เห็นไหม เราจะเสียบ ตอนแรกเขาเป็นอย่างนี้เนาะ เราจะจับ แบบนี้ แล้วเราจะสอดเข้าไป ที่ตัวของเขาเอง ตรงนี้นะคะ สอดเข้าไป แล้วก็ดึง แบบนี้ จากนั้น ตัวสีขาวอีก ตัวที่สองเราจะปล่อยฟรีตรงนี้ ต่อมาสีแดง สีแดงตัวแรก เราก็จะ สอดไปที่ของตัวเองนะคะ สีแดงเหมือนกัน เขาจะมาโผล่ตรงนี้ ดึง ค่อยๆดึงนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ต่อมา ปล่อยสีแดงตรงนี้ฟรีไว้ ปล่อยตรงนี้ก็ได้ค่ะ สีเหลือง ก็มาคู่กับสีเหลือง นี้นะคะ ใส่เข้าไป เขาจะมาโผล่ตรงนี้ ค่อยๆดึงนะคะ ประคองมา แบบนี้ แล้วก็ปล่อยสีเหลืองเส้นนี้ฟรีไปตรงนี้ค่ะ ต่อมานะคะ สีชมพูค่ะ เส้นแรกเหมือนเดิมค่ะ จับเขามานะคะ ใส่ไปที่สีชมพูตรงนี้นะคะ สอดไปที่สีชมพูตรงนี้ นี่ใต้นี้นะ เขาจะมาโผล่ทางด้านตรงนี้นะ ก็คือเขาจะมาโผล่กลีบดอกที่เป็น สีชมพูฝั่งนี้ค่ะ ทีนี้เราก็จะได้กลีบดอกด้านในชั้นแรกเสร็จแล้ว ทีนี้จะทำชั้นที่2กันตรงนี้นะคะ ขอเริ่มสีขาวเหมือนเดิม สีขาวจับวนมาทางนี้ จับทุกคนวนมาค่ะ วนมา วนมาอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็พลิกเข้าไปด้านหลังอย่างนี้ค่ะ แล้วเราก็สอดเข้าไปที่สีขาวเหมือนเดิมค่ะ เขาจะโผล่มาด้านหลังอย่างนี้นะ ค่อยๆดึงประคองเขาดึง อย่างนี้นะคะ ได้ละ เห็นไหม มาสีแดงต่อค่ะ สีแดง สอดไปใต้นี้นะคะ ทุกครั้งเราก็จะสอด บริเวณเดิมล่ะค่ะ ต่อมาสีเหลืองนะคะ วนมาพลิกไปด้านหลัง แล้วก็สอดไป บริเวณนี้ค่ะ ให้เขา ลงมาที่ตัวสีเหลืองของเขาเองด้วยกันนะคะ แบบนี้ ต่อไปสุดท้ายสีชมพู พับไปด้านหลัง วนมาแบบนี้นะคะ สอดไป บริเวณเดิมค่ะ ใส่เข้าไป เขามาโผล่ด้านหลังตรงนี้ ดึงค่ะ ทีนี้เราก็จัด ดูความสวยงาม เราก็จะได้ กลีบดอก ชั้นแรก และชั้นที่2เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้ว ต่อมา เราจะไป ทำกลีบดอกสุดท้ายนะคะ ทีนี้เราจะทำอย่างนี้ จะเห็นว่า2เส้นนี้เห็นไหม ดอกที่เราทำแรกๆข้างล่าง เราจะใช้สีขาวพันมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ สอดไปที่ด้านหลังอย่างนี้ อันนี้ แบบนี้นะ สอดไปที่ด้านหลัง ประคองเขาเล็กน้อย แล้วก็พับ สีขาวไปที่ด้านหลังเหมือนกัน ทีนี้เวลาเราจะสอดเนาะ เราจะสอดตรงนี้ ตรงนี้นะเห็นไหม สอดเข้าไป อันนี้ประคองสักเล็กน้อยเนาะ ถ้าสอดไม่เข้าเรามีตัวช่วยเราใช้แหนบช่วยนะคะ ช่วยดันลงไป อันนี้เราก็ประคองตรงนี้สักเล็กน้อยนะคะ ให้เขาแบบ อยู่ระหว่างสองเส้นเนี้ย อย่างนี้นะ โอเค เรียบร้อย แบบนี้นะคะ นี่ ได้แล้ว ต่อมาสีแดงเหมือนเดิม ทำอย่างนี้ ลงไปที่สีเหลือง แบบนี้นะคะ แล้วก็วนมาอย่างนี้ แล้วก็สอดไปที่ใต้นี้ ใช้แหนบช่วยนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ เขาอยู่ตัว ได้ละสีแดง ต่อไปสีเหลืองค่ะ เหมือนเดิมพับเข้ามาข้างหน้า เขาซ้อนไปข้างหลัง ซ้อนระหว่างสองกลีบนี้ แล้วเราก็พับเขาไปข้างหลัง แล้วเราก็สอดลงไปตรงนี้ แล้วก็ดึง เขาจะโผล่ข้างหลังแล้วก็ค่อยๆดึงนะคะ แล้วเราก็จัดกลีบให้เขาสวยสวย แบบนี้นะคะ สุดท้ายค่ะ สีชมพูค่ะ พับมาด้านหน้านะคะ สอดเข้าไประหว่าง สีขาวสองกลีบนี้ค่ะ ประคองสักเล็กน้อย พับไปด้านหลังค่ะ แล้วก็เราจะสอดเข้าไป ตรงนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย ใช้แหนบช่วยนะคะ ถ้าเกิดเราไม่สามารถสอดได้นะคะ ค่อยๆดึงนะคะ เราก็จะได้ แบบนี้ ทีนี้ เราก็สามารถจัดกลีบให้เขาสวยงามนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะได้เห็นไหมคะ ดอกกุหลาบที่เป็นลักษณะ แบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ แต่นี้จะเป็นสีสัน เป็นรุ้งนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราจะได้เห็นความแตกต่างในการที่เราจะสอดไปแต่ละแถวนะคะ เห็นไหมคะ ซึ่ง หางที่เหลือเนี่ยนะคะ เราเอาไว้ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ เช่น สมมุติเราจะใส่เหรียญที่หลังนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะตัดตรงนี้ริบบิ้นตรงนี้ทิ้งนิดนึง ค่ะ เดี๋ยวตัดเลยเนาะ ตัดทิ้ง ตัดทิ้งนะคะ แล้วเราก็จะเอาเหรียญนะคะมาใส่ตรงนี้ค่ะ พอเราเหรียญใส่เราก็พับนะคะ พับ สีขาว สีชมพูนะคะ สีเหลือง เวลาเราพับนะคะ เราค่อยๆไล่ไปทีละเส้นนะคะ พับนะคะ สุดท้ายนะคะคือสีแดงนะคะ เราก็สุดท้ายต้องสอดเก็บไว้อย่างนี้นิดนึงนะคะ ค่ะ ซึ่ง แบบนี้นะคะ เป็นการใส่เหรียญที่หลัง เขาเนี่ยจะไม่มีความคงทนที่ริบบิ้น ขนาดแค่นี้มันจะอยู่ทรงได้ เราจะต้องมีการติดสกอตเทปตรงนี้ด้วย นะคะ เพื่อให้เขาอยู่ทรงนะคะ พอติดสกอตเทปอย่างเงี้ย โอเค เหรียญก็จะอยู่ได้ แล้วก็เวลาคนที่เขา อยากนำเหรียญไปเนาะ เขาจะได้หยิบไปได้ง่ายๆเลยนะคะ ไม่ต้องแกะดอกกุหลาบตั้งแต่แรก เพราะว่าถ้าเกิดอยากได้เหรียญเนาะ บางครั้งอ่ะวิธีการแรกนะ ถ้าเกิดเราใส่เหรียญไปตั้งแต่แรกเนี่ย เราต้องรื้อดอกหมดเลยนะ ไม่สามารถเก็บดอกไปได้นะคะ ทีนี้มันก็จะมีวิธีที่จะใช้เหรียญใส่ทีหลังก็คือเป็นวิธีการแบบนี้นะคะ แล้วก็ติดสกอตเทปตรงนี้ค่ะ แล้วก็ที่เหลือตรงนี้นะคะ ปลายตรงเนี้ยเราจะปล่อยเขาไว้แบบนี้เลยก็ได้ หรือว่าเราจะตัด ให้เขาสวยงามก็ได้ เช่นนะคะ เราจะตัดโดยที่ ใช้กรรไกรเนี่ยนะคะ กรรไกรซิกแซกเราจะตัด ให้เขา เพิ่มความสวยงามเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้ ดอกกุหลาบที่สวยงามแบบนี้เลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ